สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
ผมจะมา
ผมจะมารีวิว
รีวิวอันนี้
ไข่คินเดอร์
ว้าว
เดอ
มันเป็นยังไงอโปคิดว่าข้างในเป็นยังไง
เป็นยังไงก็ไม่รู้
อ้าวอโปไม่รู้จักไข่คินเดอร์เหรอคะ
ไข่คินเดอร์ที่มีของเล่นที่มัน เป็นซองที่มัน เป็นกระดาษที่มันเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วมันต้องแกะไหม
แกะ
แล้วข้างในเป็นยังไง
ก็ รู้สิ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะ
มันเป็นของเล่นนะ
แกะกันเลย
อ้าวเราไม่มีช็อกโกแลตเหรอข้างในอ่ะ
อ๋อก็มีสิ
ก็มีสิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่ครับ แกะฟองแรกครับเป็นสีชมพู
อ่าฮะแล้วไง
ฟ้าปอเหลือง
เปิดชอบแบบ
อู้
นี่
เป็นของเล่นกล่อง
แกะของเล่นกัน
อ่ะของเล่นอันนี้คืออะไรคะ
ของเล่น
ไออโปจะต่อแล้วอโปจะต่อ โปรอไม่ไหว
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ทำให้อโปอ่ะอันนี้มันเป็นอะไร
อุ้ย
แม่อยากรู้
มันเป็นสร้อยข้อมือ จะเสร็จแล้ว
เอ้ยไม่ใช่กินช้อน
อันนี้มันเหมือนจะเป็นกำไลใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่ะเพราะ
กำไลให้ใครดีเอ่ยขอมือหน่อย
ให้ปอก
ดูซิว่าใส่แล้วจะสวยไหมนะ ข้อมือจะสวยโอ้ใส่ได้พอดีเลย นี่เก่งมากอ้าวชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
เหลืองคนนี้
ได้แล้ว แกะของเล่นดูสิได้อะไรครับ ว้าวนี่ค่ะ เป็นสีเขียว
ประกอบมาจะเป็นอะไรนะ อันนี้ต้องอ่านคู่มือก่อน ทำอะไรต้องอ่านคู่มือก่อนเสมอแล้วจะได้ทำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันมีแค่3ชิ้นเองไม่น่าจะยากไหมอ่ะ
โอ้ ยากมากเลยครับ ได้แล้วแล้วก็ใส่ชิ้นสุดท้ายครับ นี่
เป็นเจ้าหญิงเหรอลูก
ที่คู่มือจะมีให้ สแกนครับเข้าไปเล่นเกมครับนี่เป็นเกมมันแบบนี้
ไหนอ๋อเป็น QR code อ่ะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือมันก็จะเข้าไปแล้วก็จะเป็นตัวตุ๊กตาตัวนั้นใช่ไหม
เอาวางไว้ตรงนี้
ใช่ ฟองต่อไป เป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ
ช่องเต๋อใจ
ดูสีได้อะไร ว้า
อะไรเนี่ย
ว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาลองประกอบดูกันนะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นอะไรหรอ
ใส่เข้าไป
ว่าประกอบยังไงเห็นไหมเรียนรู้ก่อน ตั้งใจมาก
อุ้ย ปลาปากเลย
ปลาไหมใช่ปลาไหม
ใช่เหมือนปลาไม่มีหางเลย
อ๋อปลามีแต่อะไรไอขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะปลามีสีขาวสีดำแล้วก็สีเหลือง
โอ้โหสวยตัวนี้แม่ชอบอะอโปชอบเปล่า
ปลาอะไรอ่ะ
ชอบ
แน่ใจว่านั่นปลาว่ายน้ำ
ใช่ มันว่ายน้ำเองตอนขยับ
อ๋อ อ๋อมันใช้คลีบหางสะบัดก้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่
โอเค อ๋ออโปเป็นคนเลือกนะแล้วลุ้นซิว่าจะเอาลูกไหนดี ถามเลยเนี่ย จะมีซ้ำไหมนะอโป
ฮะ เอาเจ้ากระต่าย
ตุ๊กตา
มันอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่ใหญ่เนี่ย
อ่านคู่มือก่อนที่ไอ
ได้
อโปช่วยลุ้นซิว่ามันเป็นอะไร
ดูนี่ ปะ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 
นี่ครับเป็นรูปแบบนี้
อ๋อ
โอ้นี่มันรูปหรือเปล่า
มันเป็นรูปช้างหรือคนใช่ไหมอ่ะ
ช้างกับคน
ไหนแล้วแปะซิจะเป็นยังไงจะต้องแปะยังไงครับ
ครับ
ช้างกับคนจริงๆด้วย
ใช่ไหมชอช้างยังไงชอช้าง
ช้างตัวใหญ่ วิ่งหนี
ซาโซ่
ยำทีม
ล่ามทีล่ามทีม ชอเชอ
คู่กัน
อุ้ยเก่ง วอแหวน
ลุงยาน
ลงยา ลงยาน นี่ไอ้ก็กำลังติด
ติดตรงนี้ที่เป็นคนติดแบบนี้ครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้
ครับ
คุณ โอ้ ตยกจัง นี่ ตัวกินช็อกโกแลตอิ่มแม้ว่า
อร่อยไหม
อร่อย
ให้กี่ดาว
3 ดาว
โอ้ให้3ดาว
หมดแล้
หมดแล้ว
ว
เสร็จแล้วครับเป็นคนแล้วก็เป็นช้างอ่ะนี่ วิธีการเล่นก็คือ นี่ครับแล้วมันก็จะ
โอ้
อู้ โดดไกล
อยาก
เกิดเล่น
มาก
เออเป็นนี่ อ่าฮะ อ๋อเป็นดีดอ่ะ
แกะกันเลย
อ้าว
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เหมือนของพี่ไอหรือเปล่า
ปลาตัวเดิมปะ
ไม่ใช่ปลา
อะไรคะประกอบ
ประกอบ
มีผ้าคลุมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวใส่ขานะ
เดี๋ยวให้อาโปให้อาโปเป็นคนใส่ขาใครอยากใส่ขายกมือขึ้น
เดี๋ยวใส่เท้านะ
โอเคค่ะมีไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่แล้วก็เดินดัง ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก
แล้วขาของเราล่ะขาของมนุษย์เอาไว้ทำอะไร
เอ้าไว้เดินดัง ตึง ตึง
เดินดังนะ อาโปเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะเวลาเป็นกำลังใจต้องทำไงหอมแก้มใช่ปะ อ่ะหอม
อุ้ยลืมใส่
เหม็น
ก็เป็นเพียงที่เหม็นที่สุด
โอ้
ที่เราเห็นมาก่อน โอ้ย
พี่ไอเป็นพี่ไอที่เหม็นที่สุดที่เราเคยเห็นมาก่อน
เท้า อะ เมื่อปูไม่ยาวอะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ยาวพอตัวสูงสูงก็จะมือยาวนะ
อุ้ยอาโปตัวสูงแล้วนี่
วันนี้สูงแล้วอ่ะยาวแล้ว
ดู
โอ้ถึงพื้นแล้วเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ครับใส่ขาเข้าไปครับแบบนี้มันจะมี รูตรงนี้ด้วยครับรูตรงนี้ใส่เข้าไป นี่ครับเสร็จแล้ว กางปีกได้ด้วย
สวยจัง
อโปกลางเอง
เฟียวเฟี
อโปกลางเองนะกลาง3
ยว
2 1 0กลางปี
อ๋อ
3 2 1 0
เป็นอย่างนี้
กล่องสุดท้า
โอเค
ย หู
ได้ตัวอะไรเหรอ
ได้ปลา อี อีกแล้ว
ปลามันต้องเป็นเพื่อนกันแน่
นี่ครับปลา
สีคนละสีเหรอลูก
ใช่
แต่ว่าเหมือนกันไหม
เหมือนกันมากแต่ว่า
โอ้เขารู้ไงว่ามีไอกับอโปไง
มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วอาโปกับพี่ไอเป็นอะไรกัน
เออ
เป็นพี่
กัน
พี่น้องกัน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อู้ไม่เหมือนกันรูปร่างไม่เหมือนกัน
โอ้ ไหนใครชอบตัวไหน
อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้ปลาทอง
เก่งมากอโปชอบปลาตัวไหน
เอ็ม
มีปลาลายม้าลายกับปลาทอง
ไอชอบปลาตัวนี้
อาโปชอบตัวนี้
อ้าวเมื่อกี้อโปยังจะชอบปลาทองอยู่เลย
สรุปที่ซื้อมาทั้งหมดครับก็มี
เจ้าหญิง
นี่เป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
บอก
แล้วต่อไปเป็นอะไร
ปลา
ปลา มีปลา
มีปลาสองตัว
ปลาสองตัว
มีซูเปอร์ฮีโร่
มีซูเปอร์ฮีโร่
มีกำไลข้อมือ
กำไลข้อมือหวานแหวว
มีช้างกับคนที่เด้งได้ด้วย
มีช้างกับคนโอ้
ก็มันมีทั้งหมด6ฟองใช่ไหมครับ
ใช่
เป็น Kinder Joy ใช่ไหม
ใช่
นอกจากมีของเล่นเขาก็มีช็อกโกแลตข้างในให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ สำหรับของเล่นไข่คินเดอร์นี่ก็สนุกมากเลยครับ แต่ว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บุยบุย อะบุยบุย